นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะ พระพุทธตรายรัตนาญาณมานีนภารัตศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโูนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สีวาลีจะมหาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทัดโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูชิมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนาญาณมานีนพาราตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สิวาลีจะมหาเทวังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัดโยอาหังวันหามิสัพพะโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินโมพุทธายา พระพุทธไตรรัตนญาณมณนโนภาราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีธานังวะรังคันธัง สีวาลีจะมหาเทรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัดโยอาหังวันหามิสัพพะโสพุทธะธรรมะสังฆาปุชิมินโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนาญานมณนีนพาราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโูนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันธัง สิวาลิจามาเทรังอะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทัติโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆบูชีมินามโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนายานมานีนพาราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สิวาลิจามาเทรังอะหังวันหามิทุระโตอะหังวันหามิทัติโยอะหังวันหามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปูชิมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนาญาณมานีนพารัตศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สิวาลีจะมหาเทรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัดโยอาหังวันหามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปุชเมินโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนาญาณมานีนภาราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สีวาลีจะมหาเทรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัดโยอาหังวันหามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาปูชฌมินะโมพุทธายะ พระพุทธตรรัตนาญาณมานีนภาราตศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันธัง สีวลีจะมาหาเทรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทตดโยอาหังวันหามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาปุชมินโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณนีนภารศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันธัง สิวาลิจามาเทรังอะหังวันหามิทุระโตอะหังวันหามิทัดโยอะหังวันหามิสัพพะโสพุทธะธรรมะสังฆปูชิมินโมพุทธายะ ระพุทธตรรัตนายานมานีนพราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สิวาลีจะมหาเถรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัติโยอาหังวันหามิสัพพะโสพุทธะธรรมะสังฆบูชิมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนาญาณมานีนพราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันธัง สิวาลีจะมหาเถรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัดโยอาหังวันหามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆะปุเสมินโมพุทธายะ ระพุทธไตรายรัตนาญาณมณนโนภาราตสีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สีวาลีจะมหาเทรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัดโยอาหังวันหามิสัพพะโสพุทธะธรรมะสังฆาปเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณนีนภาราตศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโูนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันธัง สิวาลิจามาเทรังอะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทัตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปุชเมินโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนายานมานีนพาราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีทานังวะรังคันธัง สิวาลิจามาเทรังอะหังวันหามิทุระโตอะหังวันหามิทัติโยอะหังวันหามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆบูชิมินะโมพุทธายะ พระพุทธตรรัตนาญาณมานีนพาราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สิวาลีจะมหาเทรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัติโยอาหังวันหามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปูชิมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนาญาณมานีนพาราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สิวาลีจะมหาเถรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัดโยอาหังวันหามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาปูชฌมินโมพุทธายะ พระพุทธตรรัตนาญาณมานีนภารัตศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันธัง สีวลีจะมหาเทรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัดโยอาหังวันหามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆบูชิมินโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณนีนภาราศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สิวาลีจามาเทรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัดโยอาหังวันหามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปุชเมินโมพุทธายะ พระพุทธตรายรัตนาญาณมานีนพราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีธานังวะรังคันทัง สิวาลิจามาเทรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัติโยอาหังวันหามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปูชิมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณนีนพราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีธานังวะรังคันธัง สิวาลีจะมหาเถรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัดโยอาหังวันหามิสัพพะโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธตรรัตนาญาณมานีนภาราชศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโูนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันธัง สีวาลีจะมหาเทรังอาหังวันหามิทุระโตอาหังวันหามิทัิโยอาหังวันหามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาบูเชมิ